พนักงานเสิร์ฟใจร้ายปฏิเสธที่จะให้บริการหญิงพิการ แต่แล้วสิ่งที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้น ชายลึกลับก้าวเข้ามา ความลับถูกเปิดเผยและความจริงที่น่าตกตะลึงพลิกทุกอย่างกลับด้านใครคือของจริง ใครกำลังโกหก และอดีตอันดำมืดผูกมัดพวกเขาไว้ด้วยกันอย่างไร อยู่จนจบ เพราะไม่มีอะไรเป็นอย่างที่เห็น เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังขึ้นเบาๆอากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศปะทะผิวของหญิงสาวผู้ใช้รถเข็นเธอขยับมือจับล้อเข็นตัวเองเข้าไปในร้านอาหาร กลิ่นเนยที่กำลังละลายเสียงจานกระทบกันเบาๆแว่วอยู่รอบตัว เธอเงยหน้ามองพนักงานเสิร์ฟหนุ่มร่างสูงยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาของเขาว่างเปล่า เธอยิ้มบางๆ ขอโต๊ะสำหรับหนึ่งที่ค่ะ พนักงานเสิร์ฟมองเธอแล้วสายตาก็เปลี่ยนไปแข็งกร้าว รังเกียจ ขอโทษครับร้านเราไม่สะดวกสำหรับลูกค้าแบบคุณ เสียงของเขาเรียบเย็นไม่มีความเกรงใจ ในร้านเงียบกริบ หัวใจของเธอกระตุกร่างกายเหมือนถูกกดทับด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น คุณว่าอะไรนะคะ น้ำเสียงเธอสั่นแต่แฝงด้วยความตกตะลึง พนักงานเสิร์ฟไหวไหล่ เก้าอี้คุณเกะกะลูกค้าท่านอื่นครับ ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้างความเงียบในร้านกลายเป็นหนักอึ้ง จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงเข้มแหลมบาดหู คุณกล้าพูดแบบนั้นได้ยังไง ทุกสายตาหันไปมองชายในชุดสูทราคาแพงยืนจ้องพนักงานเสิร์ฟหน้าตาเขาแข็งกร้าวดวงตาเป็นประกายกราดเกรี้ยว หญิงสาวหันไปมองแล้วความเย็นวาบก็แล่นไปทั่วร่าง ไม่จริง เธอพึมพำ ชายคนนั้นคือพ่อของเธอ หัวใจของหญิงสาวกระตุกมือที่จับล้อรถเข็นเย็นเฉียบราวกับไร้เลือดหล่อเลี้ยงเธอไม่ได้เจอเขามานานหลายปีตั้งแต่วันที่เขาหายไปจากชีวิตทิ้งเธอไว้กับความทรงจำอันเลือนรางและความเงียบงันที่กัดกินหัวใจ พนักงานเสิร์ฟเบิกตากว้าง ค่ะขอโทษครับคุณเป็นใคร ชายในชุดสูทไม่ตอบแต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยอำนาจเสียงของเขากดต่ำและเย็นเยียบ ฉันถามว่านายพูดอะไรกับลูกสาวฉัน บรรยากาศในร้านแน่นขนาดด้วยความเงียบทุกคนหยุดนิ่งมีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ครางหึ่ง ฮ่าฮ่าพนักงานเสิร์ฟหน้าเสียมือของเขากำแน่นจนข้อขาว ผมแค่บอกว่าเธออาจทำให้ลูกค้าคนอื่นไม่สะดวก เสียงปัง ชายในชุดสูททุบมือลงบนโต๊ะใกล้ๆจานสั่นสะเทือนเสียงกระจกสั่นกระทบกัน นายกำลังบอกว่าคนที่ใช้รถเข็นไม่มีสิทธิ์กินข้าวในร้านนี้งั้นเหรอ เสียงเขากดต่ำน่ากลัว พนักงานเสิร์ฟอ้าปากจะพูดแต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงสาวยังคงนิ่งงันร่างกายชาไปหมดเธออยากจะพูดอยากจะถามแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ ชายในชุดสูทหันมามองเธอสายตาของเขาอ่อนลงเล็กน้อย ลูกพ่อขอโทษ เสียงนั้นทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เธอจ้องเขาเหมือนพยายามจะอ่านความจริงจากใบหน้านั้น ทำไม น้ำเสียงของเธอแหบพร่า พ่อมาอยู่ที่นี่ ชายคนนั้นเม้มปากแน่นก่อนจะถอนหายใจ พ่อมีเรื่องต้องอธิบาย แต่ไม่ใช่ตรงนี้ แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมร้าน เรื่องนี้มันยังไม่จบแค่นั้นหรอก ทุกสายตาหันไปมองชายอีกคนลุกขึ้นจากโต๊ะมุมมืดแสงไฟสะท้อนลงบนตราสัญลักษณ์ที่ติดอยู่บนเสื้อแจ็คเก็ตของเขา ตราสัญลักษณ์ของตำรวจ หญิงสาวกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายในเครื่องแบบก้าวเข้ามาใต้แสงไฟแววตาของเขาคมกริบราวกับอ่านทะลุทุกคนในร้านได้ภายในพริบตา เกิดอะไรขึ้นที่นี่ น้ำเสียงของเขาหนักแน่น พนักงานเสิร์ฟตัวแข็งทื่อลมหายใจติดขัด ชายในชุดสูทหันไปมองดวงตาของเขาไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย ฉันกำลังสอนบทเรียนให้ลูกจ้างที่ไม่ให้เกียรติลูกค้าของตัวเอง นายตำรวจหรี่ตามองสำรวจสถานการณ์รอบตัว งั้นหรือ แต่ผมว่าเรื่องนี้ดูแปลกๆนะ หญิงสาวกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของพายุเธอจับล้อรถเข็นแน่นพยายามควบคุมสติ คุณพ่อ เธอเอ่ยขึ้นเบาๆก่อนจะหันไปมองตำรวจ คุณหมายความว่ายังไงคะ ตำรวจจ้องไปที่ชายในชุดสูท คุณคิดว่าผมจำคุณไม่ได้งั้นหรือ ทั้งร้านเงียบกริบสายตาหลายคู่เริ่มหันมาจับจ้อง ชายในชุดสูทยังคงสงบนิ่งแต่หญิงสาวสังเกตเห็นว่ามือของเขากำแน่นขึ้น คุณคือใครกันแน่ ตำรวจพูดช้าๆแต่หนักแน่น หญิงสาวรู้สึกได้ว่าความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผยความจริงที่อาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น แล้วเสียงมือถือของตำรวจดังขึ้นทำลายความเงียบ เขาหยิบขึ้นมาดูสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที หญิงสาวกลั้นหายใจตำรวจเงยหน้าขึ้นมองชายในชุดสูทดวงตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง พระเจ้าคุณคือ เสียงเครื่องปรับอากาศยังคงทำงานต่อไปแต่บรรยากาศในร้านกลับเย็นเยียบอย่างน่าขนลุก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายในชุดสูทยืนนิ่งแววตาของเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆขณะที่นายตำรวจจ้องมองเขาด้วยความตกตะลึง หญิงสาวกำล้อรถเข็นแน่นความเงียบที่ปกคลุมรอบตัวเหมือนพายุที่ตั้งท่าจะถาโถมเข้าใส่ คุณคือ ตำรวจพูดช้าๆราวกับยังไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น ชายในชุดสูทถอนหายใจแผ่วเบาก่อนจะคลี่ยิ้มบางๆแต่เป็นรอยยิ้มที่ไร้อารมณ์ ดูเหมือนว่าคุณจะจำฉันได้แล้วสินะ ตำรวจเม้มปากแน่นมือข้างหนึ่งแตะไปที่วิทยุสื่อสารข้างเอวก่อนจะพูดเสียงต่ำ ทั้งหมดอยู่ในความสงบอย่าขยับ พนักงานเสิร์ฟถอยหลังไปอย่างลืมตัวดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น พ่อหญิงสาวเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเธอสั่นเครือ นี่มันหมายความว่ายังไง ชายในชุดสูทหันกลับมามองเธอสีหน้าของเขาอ่อนลงเล็กน้อย หนูไม่ต้องกลัวพ่อไม่ใช่ศัตรูของลูก ตำรวจขยับเข้าใกล้ดวงตายังคงระแวดระวัง คุณคิดว่าคุณจะหนีได้นานแค่ไหน หญิงสาวเบิกตากว้าง หนีงั้นเหรอ ชายในชุดสูทหัวเราะเบาๆก่อนจะเงยหน้ามองตำรวจอย่างท้าทาย ฉันไม่ได้หนี ฉันเพียงแค่รอเวลา เวลาที่ทุกอย่างจะกลับมาเข้าที่เข้าทาง นายตำรวจขยับมือไปที่กุญแจมือข้างเอว อย่าขยับ ในพริบตานั้นเอง เสียงกระจกแตกดังลั่นจากหน้าต่างร้านอากาศเย็นจากภายนอกพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรง มีบางอย่างเกิดขึ้นข้างนอก ทุกคนในร้านสะดุ้งเฮือกหลายคนหันไปมองตำรวจชักปืนออกมาในทันที หญิงสาวกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาล ชายในชุดสูทยิ้มบางๆให้เธอ ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มขึ้นแล้ว แล้วทันใดนั้น ไฟทั้งร้านก็ดับลง ความมืดกลืนกินทุกสิ่งในร้านทันทีแสงเพียงอย่างเดียวมาจากไฟถนนด้านนอกที่กระพริบวูบวาบ เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังมาจากมุมหนึ่งของร้านจานชามตกลงพื้นแตกกระจาย ทุกคนอยู่กับที่ตำรวจตะโกนเสียงของเขาดังก้อง หญิงสาวหายใจถี่มือของเธอกำล้อรถเข็นแน่นดวงตาสอดส่องไปรอบๆแม้มองไม่เห็นอะไรเลยก็ตาม แล้วเธอก็รู้สึกได้ถึงบางอย่าง ไออุ่น มือของใครบางคนสัมผัสที่ไหล่ของเธอเบา ฮ่าฮ่าเธอสะดุ้งสุดตัว อย่ากลัว เสียงของชายในชุดสูทดังอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่าพ่อ เธอพึมพำ แต่ก่อนที่เขาจะตอบได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเร็วๆอยู่ใกล้ๆตามมาด้วยเสียงตำรวจตะโกน หยุดเดี๋ยวนี้ ปัง เสียงปืนดังลั่นแสงแฟลชสว่างวับวูบเดียวก่อนที่ความมืดจะกลับมาอีกครั้ง เสียงของร่างบางอย่างล้มลงบนพื้น หญิงสาวตัวแข็งทื่อลมหายใจของเธอติดขัด เกิดอะไรขึ้น เธอตะโกน ไม่มีใครตอบ แล้วไฟก็กระพริบขึ้นมาอีกครั้งแสงขาวสาดทั่วร้าน ภาพที่เธอเห็นตรงหน้าทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ตำรวจยืนอยู่โดยมือยังถือปืนแต่เบื้องหน้าเขา ชายอีกคนในชุดดำล้มลงเลือดสีแดงเข้มไหลนองพื้น แต่ชายในชุดสูทพ่อของเธอหายไป หญิงสาวหันซ้ายหันขวาดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน พ่อไปไหน ไม่มีคำตอบมีเพียงลมเย็นที่พัดผ่านอย่างแผ่วเบา แต่แล้ว เสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นข้างหูเธอ เรายังไม่จบกันแค่นี้ เธอเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรง เสียงนั้น มาจากข้างหลังเธอ ร่างของหญิงสาวแข็งทื่อทันทีลมหายใจสะดุดมือเย็นเฉียบเกาะแน่นกับที่พักแขนของรถเข็น เสียงนั้น เสียงของพ่อเธอ เธอหันขวับไปข้างหลังแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากเงาวุบไหวของโต๊ะเก้าอี้ที่พลิกคว่ำพ่อเธอเรียกออกไปแต่มีเพียงเสียงสะท้อนกลับมา ตำรวจยังคงยืนอยู่มือที่ถือปืนสั่นเล็กน้อยเขาเพิ่งยิงใครบางคนแต่ไม่ใช่พ่อของเธอ ชายในชุดดำที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นคือใคร เลือดยังคงไหลซึมออกจากบาดแผลดวงตาของเขาเบิกกว้างแต่ไร้แววชีวิต พนักงานเสิร์ฟตัวสั่นงันงกถอยไปพิงเคาน์เตอร์สีหน้าขาวซีด คักคุณตำรวจนี่มันอะไรกันเขาพูดเสียงสั่น ตำรวจหายใจเข้าลึกๆก่อนจะก้มมองร่างไร้วิญญาณตรงหน้าเขาคือคนที่เราตามหา หญิงสาวขมวดคิ้วหมายความว่าไง ตำรวจยังคงจ้องร่างชายในชุดดำค่อยๆคุกเข่าลงไปแตะกระเป๋าเสื้อของศพก่อนจะดึงบางอย่างออกมา มันเป็นบัตรประชาชนแต่เมื่อเขาพลิกมันขึ้นมาอ่านสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที เป็นไปไม่ได้ตำรวจพึมพำ หญิงสาวพยายามมองให้ชัดแต่แสงไฟยังคงกระพริบไม่เสถียร ใครกัน เธอถามเสียงเบา ตำรวจเงยหน้ามองเธอสีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจเขาใช้ชื่อปลอมแต่ถ้าดูจากรูปนี้ เขายื่นบัตรให้เธอดู หญิงสาวรับมาพลิกดูอย่างรวดเร็วแล้วหัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น ใบหน้าบนบัตรประชาชน เป็นใบหน้าของพ่อเธอ ไม่เป็นไปไม่ได้เธอส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง ถ้าผู้ชายที่ถูกยิงคือตัวจริง แล้วชายในชุดสูทที่อ้างว่าเป็นพ่อของเธอเป็นใครกันแน่ หญิงสาวจ้องมองบัตรประชาชนในมือดวงตาของเธอสั่นไหวด้วยความตกตะลึงภาพใบหน้าของชายที่ถูกยิงตรงหน้าเธอคือใบหน้าของพ่อที่เธอจดจำได้ เป็นไปไม่ได้เธอพึมพำเสียงของเธอเบาหวิว ถ้าคนที่ถูกยิงคือพ่อของเธอแล้วชายในชุดสูทที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อของเธอเป็นใคร หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เสียงกระซิบที่ดังอยู่ข้างหูเมื่อครู่เธอไม่ได้คิดไปเอง เขายังอยู่ที่นี่ พ่อเธอเรียกเสียงแผ่วเงี่ยหูฟังแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ตำรวจลุกขึ้นยืนใบหน้าของเขายังเต็มไปด้วยความสับสนเขากวาดตามองรอบตัวเหมือนพยายามจะเชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้นเข้าด้วยกัน มันเป็นไปไม่ได้เขากล่าวเสียงต่ำชายที่ฉันตามล่ามานานฉันมั่นใจว่าเขาคือ พ่อของฉันหญิงสาวผู้แทรกดวงตายังไม่ละไปจากศพที่นอนแน่นิ่งบนพื้น เลือดยังซึมออกมาเปื้อนพื้นกระเบื้องเป็นแอ่งสีแดงเข้ม ไม่มีเสียงไม่มีลมหายใจไม่มีชีวิต เธอเม้มปากแน่นพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้หวาดกลัวแต่แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ฝีเท้าของใครบางคนที่เดินเข้ามาใกล้ เธอหันขวับ ชายในชุดสูทยืนอยู่ตรงนั้น ร่างสูงของเขาอยู่ใต้แสงไฟกระพริบดวงตาของเขาจ้องมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก เธอถอยหลังรถเข็นของเธอชนเข้ากับขาตัวเอง พ่อเธอเอ่ยถามแต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เขาไม่ตอบ เพียงแค่ยิ้มยิ้มแบบเดียวกับที่เขาเคยยิ้มให้เธอเมื่อตอนเด็ก ฮ่าฮ่า แต่ตอนนี้มันดูน่าขนลุก เขาเป็นใคร หญิงสาวถามเสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ชายในชุดสูทเหลือบมองร่างไร้วิญญาณที่นอนจมกองเลือดก่อนจะหัวเราะในลำคอ เขาคือฉัน หญิงสาวขมวดคิ้วแน่น หมายความว่ายังไง เขาก้าวเข้าใกล้เธอดวงตาของเขาเป็นประกาย บางทีเขาอาจเป็นฉันในอดีต ตำรวจยกปืนขึ้นเล็งทันที หยุดตรงนั้น บอกมาว่าแกเป็นใคร ชายในชุดสูทยังคงยิ้มแต่เขาไม่ได้หยุดเดิน ฉันไม่ได้เป็นใครอื่นเลย เขาพูดช้าๆ ฉันก็คือเขาและเขาก็คือฉัน แกกำลังพูดอะไร ตำรวจกัดฟันแน่นปืนไว้ในมือ ฉันเตือนครั้งสุดท้าย หยุดเดี๋ยวนี้ แต่ชายในชุดสูทไม่สนใจ เขาก้มลงมองหญิงสาวดวงตาของเขานุ่มนวลขึ้นอย่างประหลาดลูกโตขึ้นมากเลยนะ เธอไม่รู้ว่าควรจะเชื่อหรือหวาดกลัว ฉันไม่เข้าใจ เธอพูดเสียงเบา ชายในชุดสูทถอนหายใจพ่อของลูก หรือก็คือฉันเคยเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น บางสิ่งที่อะไร เขาเงียบไปครู่หนึ่งราวกับกำลังตัดสินใจ ก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงเบา ฮ่าฮ่าโครงการทดลองมนุษย์ หญิงสาวตัวแข็งทื่อ ทดลอง ใช่ เขาพยักหน้า มันเป็นโครงการลับที่ทดสอบขีดจำกัดของร่างกายและจิตใจ และฉันคือหนึ่งในนั้น ตำรวจเริ่มมีสีหน้าหวาดระแวงนายกำลังบอกว่ามีมากกว่าหนึ่งตัวตนของนาย ชายในชุดสูทหัวเราะเบาๆบางทีอาจจะเป็นแบบนั้น หรือบางทีเราอาจเป็นสิ่งเดียวกันที่มีมากกว่าหนึ่งร่าง หญิงสาวรู้สึกได้ว่ามือของเธอสั่นเล็กน้อย แล้วพ่อที่ฉันรู้จักเขาเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม ชายในชุดสูทมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า พ่อทุกคนของลูกเป็นของจริง และเป็นของปลอมในเวลาเดียวกัน หญิงสาวกลั้นหายใจหมายความว่ายังไง ความทรงจำของฉันถูกแบ่งออกไป เขาตอบ มีใครบางคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ใครบางคนที่อยากให้เราเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นดวงตาเยือกเย็นจ้องมองตรงไปที่ตำรวจ และฉันมั่นใจว่าคุณก็รู้ว่าเป็นใคร ตำรวจนิ่งงันไปชั่วขณะก่อนที่สีหน้าของเขาจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย หญิงสาวสังเกตเห็น ราวกับว่าเขากำลังซ่อนบางอย่าง นายกำลังกล่าวหาฉันงั้นเหรอ ตำรวจพูดช้า ฮ่าฮ่าชายในชุดสูทเพียงยิ้ม ผมแค่พูดความจริง หญิงสาวมองพวกเขาทั้งสองคนสลับกันไปมาความรู้สึกเย็นเยียบแล่นขึ้นมาจากเบื้องลึกของจิตใจ เธอไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรลวง ใครเป็นคนดีและใครเป็นคนร้ายกันแน่ หรือว่า ทุกอย่างอาจเป็นแค่เกมที่พวกเขาถูกบังคับให้เล่น ชายในชุดสูทหันมามองเธออีกครั้ง ลูกต้องเลือก เลือก เธอขมวดคิ้ว เลือกอะไร เขายิ้มบางๆก่อนจะพูดประโยคสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล เลือกระหว่างความจริงหรือความปลอดภัย หญิงสาวรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรง ไม่มีทางย้อนกลับอีกแล้ว เธอจะต้องเลือก แล้วเธอก็ตัดสินใจ